คลิปที่ลูกค้าทางบ้านนะครับ ส่งมาให้เกี่ยวกับการแก้ปัญหาผมร่วงผมบาง คลิปนี้เป็นคลิปของพี่โสภาคงแถวทองอายุ ห้าสิบสี่ ปี ปัญหาสุขภาพเส้นผมเยอะเหมือนกันนะครับ คือมีปัญหาผมหงอก ผมร่วงหนักมาก หนังศีรษะมัน หนังศีรษะคัน แล้วผมเส้นเล็กไม่มีน้ำหนักนะครับ แล้วพี่โสภาก็ไปย้อมผมเนี่ยแล้วเกิดทำให้แบบแพ้ผมร่วงหนักจนต้องไปหาคุณหมอ ปรากฏว่ารักษายังไงก็ไม่ดีขึ้นนะครับ จนตอนหลังได้พบกับฮาวิล่า ลืมบอกไปนิดนึงครับ ขวดของพี่โสภาที่เห็นเป็นสีขาวเนี่ยครับ เป็นแพ็กเกจเก่านะครับ แพ็กเกจใหม่เราเป็นสีเขียวแล้วครับ แล้วผลลัพธ์เป็นยังไง เดี๋ยวลองไปฟังพี่โสภากันครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อโสภาคงแถวทองนะคะ อายุ ห้าสิบสี่ ปีค่ะ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ใช้ผลิตภัณฑ์ของฮาวิล่านะคะ เดิมทีดิฉันมีปัญหาเรื่องผมหงอกค่ะ ผมร่วงแล้วก็หนังศีรษะมัน หนังศีรษะคันนะคะ ผมเส้นเล็กไม่มีน้ำหนักค่ะ แล้วดิฉันจะต้องย้อมผมทุกเดือนนะคะ ดิฉันมีปัญหาเรื่องแพ้ยาย้อมผมด้วยค่ะ ทำให้ผมร่วงหนักมาก ก็เลยไปพบแพทย์ให้แชมพูสระผมแล้วก็เซรั่มมาใช้ ก็ไม่ดีขึ้นเลยนะคะ ดิฉันก็มีความรู้สึกกลุ้มใจมากเลย วันหนึ่งเนี่ยได้พบผลิตภัณฑ์ฮาวิล่าทางโฆษณาออนไลน์ค่ะ แล้วก็ลองซื้อใช้ดู ปรากฏว่ามีกลิ่นหอมมากเลย แล้วก็ชวนให้ใช้ มีความสุขมากในการใช้แชมพูนะคะ แล้วก็ปัญหาเรื่องผมหงอกก็ลดลงค่ะ ทำให้เอ่อสองสามเดือนถึงจะย้อมผมสักครั้งหนึ่งนะคะ แล้วปัญหาเรื่องผมร่วงที่หนักมากก็ลดลงไปเลยค่ะ แล้วก็มีลูกผมขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็ปัญหาเรื่องผมมันผมหนังศีรษะคันก็ไม่มีอีกเลยค่ะ ผมที่เคยมีปัญหาที่ผมเส้นเล็กนะคะ ก็มีน้ำหนักมากขึ้นจัดทรงได้ง่ายเลยค่ะ เป็นเงางามนะคะ ก็รู้สึกมีความสุขกับการใช้ผลิตภัณฑ์นี้มากค่ะ ก็เลยใช้ต่อเนื่องมาเป็นเวลาหนึ่งปีแล้วนะคะ แล้วก็ยังคิดจะที่จะใช้ผลิตภัณฑ์นี้ตลอดไปนะคะ รู้สึก ชอบค่ะ ขอบคุณผลิตภัณฑ์ฮาวิล่าที่นำผลิตภัณฑ์ดีๆมาให้คนได้ลองใช้นะคะ
Havilah ฮาวิล่า ผมจะอยู่เคียงข้างคุณ